ลองรถคันใหม่หน่อย John Deere แรงเหลือเกินเขาว่า แรงจริง ล้อฟรีอย่างเดียวเลย ไม่มีผานถ่วงตูด เสียงเครื่องนี้ก็ไม่ได้ดันอะไร แรงดิ ได้ผานถ่วงตูดสักลูกหนึ่งนะ มันจะดีกว่านี้หน่อย เล่นซะรถไถเล็กไปเลย สั้นใช่ ไม่มีผาน แรงนะนี่ ดันไม่รู้สึกว่าหนักเลยนี่ อ่าประลองเดิม งานแรกเลยครับ ประเดิม งานแรก ถมดิน ถมหนอง นี่ถมไปชุดละ ถมไปหนึ่งชุดละเหลืออีกชุดหนึ่ง ถมหนองครับถมหนอง ถมคู วิ่งวันละสิบเที่ยวพอแล้วครับ แรงดีจริงๆเลย John Deere นี่ เดี๋ยวเสียงเครื่องใสๆเลย มีผานถ่วงตูดซะหน่อยนะ น่าจะดันดีกว่านี้ ไม่มีผานถ่วงครับไม่ได้ผานมาครับซื้อรถมาได้แต่รถอย่างเดียว ด้านหน้าก็ต้องมาติดเอง รถทำตังครับซื้อไปเถอะ สวย กิ๊บๆเลย สนใจติดต่อได้นะครับ ขายเหมือนกันคันนี้ มีกำไรก็ขายครับ ไม่มีกำไรก็เก็บไว้ใช้ รถทำตังค์ได้ครับ ซื้อไม่ต้องคิด รถนอกกับเก่านอก เอกสารอินวอย ครบ ถ้าสนใจจริงมาลองดูมาลองขับดูได้ครับ พ่อขายหมดแล้วครับ ถ้ามีกำไรครับ <laughs> พ่อผมขายหมดแล้ว รถสวยคัดมาระดับหนึ่งแล้วครับ เพราะว่าจะใช้เองด้วย เราก็ต้องคัดรถมาแล้วระดับหนึ่ง รถสวยครับ มือหนึ่งไทยครับ เก่านอกแต่มือหนึ่งไทยครับ เสียงเครื่องใสๆเลย ดันดินแรงๆเลยนี่ กระชูด มีผ่านช่วงตูดสักลูกคงดันดีกว่านี้ นี่ฟรีทิ้งครับ ยางใหม่ครับ สี่เส้นเลย ยางหน้าใหม่ ยางหลังใหม่ ใช้ยาวๆ แรงๆแรงๆโอเคครับ สนใจติดต่อได้ครับ อยู่อยู่บ้านค่ายระยองครับ วิ่งมาดูได้ มีแมคโครหกล้อ รถไถเล็กใหญ่ หกล้อเล็กใหญ่มีหมด แมคโครเล็กใหญ่มีครับ หกสิบ สามสิบ รถผมใช้งานเองทุกคันแหละ วันนี้พามาดูรถไถ น้องใหม่ แต่ไม่น่าเป็นน้องแล้วครับ น่าจะเป็นลุง แก่กว่าผมอีก <laughs> สวยสวยสวย John Deere พวงมาลัยใช้นิ้วเลยครับหมุนติ้วเลย เบาจริง ก่อนพ่อใช้ฟอร์ดอยู่ครับขายไปแล้ว มีกำไรครับมีกำไรก็ขาย ไม่มีรถใช้ก็เลยต้องไปหามาใหม่ครับ ซื้อมาขายไปครับ หกล้อดำนุ่นก็ขายนะครับ ยางเก้า เครื่องร้อยเก้าสิบห้าแรง แรงหนมเทครับ หกล้อใหญ่ สายยางเก้าครับสายยางพันก็ได้นะแต่ผมว่ายางเก้ามันก็พอละ ออกตัวดี ที่เดินเดินสบาย รถใหม่ๆเลยครับ รถใช้น้อยครับไม่มีคนขับผมขับอยู่คนเดียว ลูกน้อง หายไปแล้วครับ ติดต่อไม่ได้ รถไถสนใจรถไถสนใจหกล้อแมคโครบอกได้ครับ ลองมาดูได้มีหมด รถคัดครับเพราะว่าคัดมาใช้งานด้วย รับรองสวยทุกคัน ราคาต่อรองกันได้ลองมาดูรถก่อน โอเคสวัสดีครับแค่นี้ครับ